ววแอดไวซ์เดอร์พามาชุมพรอีกแล้วค่ะ อี พี นี้เราขอนำเสนอกินปูยังไงให้อร่อย และมีปูกินไปอีกนานๆ
Rainbow Warrior
แล้วขอบอกว่าทริปนี้พิเศษมาก เพราะเราจะได้ขึ้นเรือ Rainbow Warrior ของ Greenpeace ด้วยนะคะ ที่บนเรือคนเท่แห่งท้องทะเลจะมารวมตัวกันค่ะ จุดหมายแรกของเรานะคะ อยู่ที่อำเภอหลังสวน เป็นร้านอาหารชื่อว่าเสียงหนึ่งทะเลสดของผู้ใหญ่ชายค่ะ ที่นี่นะคะ นอกจากจะเป็นร้านอาหารแล้ว ยังเป็นท่าขึ้นอวนปลา เป็นธนาคารปู และเป็นศูนย์การเรียนรู้อีกด้วยค่ะ
น้องถือกุ้งมาด้วยถือกุ้งมาด้วยเดี๋ยวทำกุ้งแช่น้ำปลา
ไปเร็ววิ่งไป
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากค่ะ เดี๋ยวค่อยเล่านะ และเช้านี้ค่ะ เราจะตามผู้ใหญ่ชายไปซื้อปูม้ากัน
ไปเอาปูที่ไหนคะ
เดี๋ยวเราไปเอาปูที่บ้านชาวประมงเดี๋ยวถ้ามีปูไข่นอกกระดองก็จะเอามาขังไว้ ทำธนาคารปู สโลแกนที่ร้านเรามันมันมีอยู่ว่ากินปูหนึ่งกิโลปล่อยลูกปูหนึ่งล้านตัวไง
อ๋อ อันนี้ตายแล้วเหรอโอ้ตาย
ตายแล้วน้องตายแล้ว
ตายแล้วก็จะเขี่ยไข่ไม่ได้แล้ว
ก็เราเอาไข่เนี่ยไปฟักไว้ในถังออกซิเจนอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ ได้ได้ได้
เราก็ดึงไข่ออกมันก็จะแตกอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อืม
แม่ตายแต่ว่าลูกยังเอาไป
เนี่ยได้
ฟักได้นะคะ
นี่ตัวตัวแบบนี้มันไม่ตายนะดูนะ
ที่เราต้องรีบกันขนาดนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวน้องปูจะตายซะก่อน ปูเป็นๆสดๆนี่แหละอร่อยที่สุดแล้ว ส่วนปูไข่นอกกระดองเราไม่กินนะ ผู้ใหญ่ชายจะเอาไปเลี้ยงต่อในธนาคารปูค่ะ
ถาม
ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่นะคะ
ประมาณถึงห้าแสนพอ จากการวิจัยนะ
ได้ไปเสิร์ฟ
เขาให้ฟรีนะสามสี่เหรียญเนี่ยขึ้นรถสาวๆ
ทุกอย่างรีบมากอะ
ขึ้นไปตักถัง ให้ออกซิเจนให้เขาฟื้นเป็นตัวก่อนตอนนี้เขาเขากำลังเหนื่อยอยู่ เวลาเขากำลังเพลียอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ต้องมัดกล้ามเขาก่อนเดี๋ยวถ้าปล่อยให้มันไปแข็งแรงอะนะมันก็จะไปหนีบกันมันเครียด
มันจะหนีบหนูไหมอ่ะ
มันไม่หนีบหรอก อ่ะใส่ไปเลยระวังแทงมือนะ
ฮึบ
ปุ๊บอ่ะทีนี้เราก็มาขังไว้ลูกค้ามาแย่งกันกินเลยเลยเนี่ย เพราะก็ได้ปูสด นี่
ปูไข่
มาแล้วใครอีกคนยังไม่ได้ปล่อยแม่ปู
หนึ่งมาปล่อยแม่ปู
หนึ่งมาปล่อยแม่ปูแล้ว ทำธนาคารปูกัน ระยะตัวนี้ประมาณเจ็ดแสนถึงหนึ่งล้านนะตัวโตตัวนี้ ปล่อยปูได้บุญแล้ว เดี๋ยวค่อยไปทำบาปที่กรุงเทพ
<laughs> หนูจะทำบาปวันนี้แล้วหนูจะกินปูต่อ
อืม เออปุ๊บเพิ่ม เดี๋ยวพอต้มสุกเนี่ย มันจะเป็นสีแดง ไปถือมา มาเลยพวกเธอ
ผู้ใหญ่ให้หนูเป็นคนบาปหรือเปล่า
ไม่บาปใส่ไปเลย ให้ให้พอพอท่วมหลังต้องเร่งไฟให้เต็มที่นะ ทีนี้เนื้อมันจะไม่ยุ่ยเนื้อมันจะเป็นริม
อ่า
ทีนี้เดี๋ยวพอพอมันมันเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เบาแก๊สรับ ใช้เวลาประมาณสิบถึงสิบสองนาทีเอาอีกเจ็ดนาทีจ้ะ หกเจ็ดนาที เดี๋ยวผู้ใหญ่เอาของให้ลูกน้องแป๊บนึง
ได้ค่ะผู้ใหญ่ฝากต้มปูค่ะก็เหลืออีก เจ็ดนาทีแล้วก็ถ้าเกิดมีน้ำแบบมาแล้วน้ำมาแล้วเบาไฟเบาเชี่ยเบาไฟยังไงวะ เบาไฟยังไงอ่ะ <laughs> ผู้ใหญ่สั่งเสียไว้ว่าถ้าฟูขึ้นมาแบบนี้ให้เบาไฟก็คือเมื่อกี้แล้วค่ะเกิดขึ้นจริงแล้ว
น่ากินมาก
อืมอืม หวาน
หวานมากค่ะผู้ใหญ่
มันเค็มกับหวาน มันเค็มทะเล
มาแกะ ทำตัวใหม่ แล้วก็กันเชียง
กล้ามหวานมากกล้ามรสชาติเข้มข้นมาก
ดีใจจังมีคนแกะปูให้กิน
กันเชียงไหม
เนื้อดีมากเลยเป็นริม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 
คุณค่ะ
น้องเพิ่งถูกต้มเมื่อกี้
ทำไมอร่อยอย่างนี้
นี่เราใส่แค่น้ำเราไม่ได้ปรุงอะไรเลยใช่ไหมคะ
มันมีน้ำเค็มอยู่แล้วไง
ธรรมชาติเขาปรุงมาให้เรียบร้อย
มาเร็วมาเร็วสาวๆมาเร็ว มาดูพี่กลับจากการทำประมงนะครับ เป็นอวนปลาทราย
อ๋อ
โอ้
อุ้ยตัวใสแจ๋วเลย
นี่ ตัวใสแจ๋วเลย เดี๋ยวเราจะได้กินปลาทรายทอดกระเทียมกันวันนี้
มันแน่นมันแน่นเนื้อ
นับเลยเธอ
มันไม่หลุมโคลกเคลกเหมือนเวลาเราไปซื้อในซูเปอร์หรือในตลาดมันแน่น
สอง สี่
มันเพิ่งตายเมื่อกี้
ที่นี่เราจะทำอาหารตามฤดูกาลวัตถุดิบในพื้นที่หน้าบ้านเราเนี่ยมันมันสด คำว่าสดเนี่ยยังไงก็อร่อยใช่ไหมแต่ถ้าเราไปรับสินค้าจากที่อื่นเนี่ย ซึ่งเป็นของหายากเนี่ยมาถึงบ้านเราเนี่ยมันจะไม่สด
ที่มนุษย์เรากิน
อืม
กินตามฤดูกาลมันก็เหมือนเราอยู่ในวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตด้วย
ใช่เราวัฏจักร
อาหารมาแล้วค่ะเมนูวันนี้นะคะเป็นโอมากาเสะมาจากท้องทะเลก็คือ จับอะไรได้ก็กินอันนั้นค่ะ คือเข้าไปในครัวปุ๊บก็คือได้กลิ่นแกงส้มก่อนเลยอันดับแรกแล้วพอชิมไปหนึ่งคำก็คือแบบตายแล้วต้องราดข้าวอ่ะ มาราดข้าว แบบ อืมละมุดมันแปลกดีว่ะในขณะที่มันกรอบมันก็หนุบหนับด้วยหันไปรับหนึ่งซิน้องหนึ่งก็ไม่เคยกิน
อืม เปรี้ยวเผ็ด ไม่เคยกินละมุดมาก่อนแล้วไม่รู้ด้วยว่าสามารถเอามาทำแกงส้มได้อะ
ฉันว่าผักผลไม้ทุกอย่างเอามาทำแกงส้มได้
รู้ว่า
<laughs> แล้วแต่จินตนาการของแม่ครัวชิมปลากดดีกว่า อืม ปลากดเนื้อดีมาก อะไรที่สดมันก็อร่อยทั้งหมดอะ เอาจริงๆผู้ใหญ่ทำอาหารไม่เก่งนะ แต่ว่าของที่ผู้ใหญ่มาใช้ทำอะมันสดมากมันอร่อยมากทะเลเขาปรุงมาให้แล้วมันก็เลยดีมาก
ผู้ใหญ่สะดุ้งแล้ว
<laughs> ไม่แต่ว่าแกงส้มนี่ต้องใช้รสมือนะคะ
ถูก
ปลาทรายที่ว่ายน้ำมาติด อวนเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยร้อนร้อนร้อน อร่อยเนื้อดีมาก ผู้ใหญ่ทอดแบบไม่กรอบมากทอดแบบ เนื้อปลายังเป็นเนื้อปลาอยู่
นั่งใกล้ๆดีกว่า
เชฟเชฟมา เชฟมาเยี่ยม กินข้าวแบบมีเชฟมานั่งข้างๆเราฟังคอมเมนต์ผู้ใหญ่หนูว่าคอมเมนต์ว่า จริงๆแล้วผู้ใหญ่อาจจะทำอาหารไม่อร่อยหรอกแต่วัตถุดิบมันดี <laughs> ถูกหรือเปล่า <laughs>
อร่อยสิ อร่อย
คือไม่ต้องปรุงอะไรเยอะมันก็อร่อยอยู่แล้วไง
ได้เปรียบแล้วล่ะ
ใครเป็นเหมือนกันบ้างชอบกินเมนูอื่นๆให้จบก่อนแล้วปิดท้ายด้วยปู กินแบบเปื้อนสิบนิ้วไปเลยจ้าปูหวานขนาดนี้ก็ไม่ต้องกินน้ำจิ้มแล้วมั้ง เชฟมาแล้วค่ะ แต่แล้วโดนแมงวันจู่โจมอ่ะ
มันแมงวันจะแย่งตีนแย่งกินเพราะเนื้อมันอร่อย
ขอไปกินแข่งกับแมงวันก่อนนะคะตอนนี้เดี๋ยวจะกินไม่ทันแมงวัน
ก็ รับประกันนะครับถ้าสดจากจากนี้ก็ต้องลงไปเสิร์ฟในทะเล โอเค
โอเค ฮัลโหล test เสียง test เสียงฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้เรากำลังจะตามลุงเช็ค
จุดหมายต่อไปของเราอยู่ที่ชุมชนท่าเสม็ดเรากำลังจะไปบ้านตัวพ่อแห่งท้องทะเลชุมพรกันค่ะ
เดี๋ยวดูหมึกกันจะสดติ๊ดๆเลย
ลุงเช็คนักอนุรักษ์รุ่นบุกเบิกผู้เป็นแกนนำในการเรียกร้องพื้นที่สามไมล์ทะเลให้เป็นเขตของประมงพื้นบ้านจนสำเร็จ
โอ้ยเรียกร้องกันหลายปีก็จะได้
ลุงเช็คเป็นหัวหน้าในการ
ใช่เป็นแกนนำลงโดนหนัก
ที่บ้านลุงเช็คนะคะนอกจากจะเป็นศูนย์รับซื้ออาหารทะเลแล้วยังเป็นโรงรับจำนำปูแห่งเดียวในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ แต่ก่อนจะไปพูดคุยกับลุงเช็คนะคะกองทัพต้องเดินด้วยท้องป้านีภรรยาลุงเช็คจะทำปูม้าต้มกะทิให้เรากินกันค่ะ
มะพร้าวหลังบ้านแห่งแท้ทรู ปูอยู่ในทะเลมะพร้าวอยู่ในสวน
ค่ะ สวนเพื่อน คนชนบทเขาเขาไม่หวง คนบ้านนอกจะไม่หวงของกิน
กุ้งแชบ๊วยค่ะ
ได้มาเมื่อเช้า
เมื่อเช้า
ตายังแป๊วอยู่ไหมแป๊วมุคนถือเลย
ค่ะไปซีก็เมื่อเช้านะคะได้มามีตายังใสวิ้งเลยค่ะ
โอ้ยบีบแล้วคือแบบ
ดูตา
เหมือนคนเล่นกล้ามอ่ะ
รับรองปลาปูเราไม่มียาล้านเปอร์เซ็นต์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์มันน้อยไป ระวังกล้ามจะคีบหน้าลูก
อ๋อเขายังไม่ตายเหรอคะ
ยังมันเป็นอยู่หรอก ไม่ตายดีเดี๋ยวมันจะตายกับป้านี่แหละ
<laughs>
เมนูผัดหัวกะทิปูม้าค่ะ แบบบ้านๆนะคะ มันออกหวานๆเค็มๆมันๆสามรส ไม่ต้องใส่ผงชูรสใส่แต่เกลือน้ำตาลสองอย่างก็พอละ
นอกจากปูม้าต้มกะทิแล้วนะคะ chef's table ป้านีจัดชุดใหญ่ทำแกงส้มปลาจอระเม็ดถั่วลิสงงอก แกงส้มแบบชุมพรนะคะ เขาจะเปรี้ยวแซ่บด้วยส้มจี๊ด
เปรี้ยวมาก แต่มันหอมนะ
หอม แล้วปลาอินทรีตัวแน่นๆเมื่อกี้นะคะ ก็เอามาทอดน้ำปลา ส่วนกุ้งตาแป๋วเอามาอบเกลือค่ะ
อร่อยค่ะ
ปูต้มกะทิอ่ะ คือป้านีอ่ะเขาปรุงหวานใช่ไหม เพราะว่า
แต่ปูมันเค็มใช่ไหม
ใช่ ปูมันเค็มน้ำทะเล
มันแบบว่า featuring กันแล้วมันเลิศใช่ไหม
เออ มันเลิศ กุ้งน่าเกลียดนิดนึง เพราะว่าน้องสดมาก ก็เลยไม่สามารถแกะน้องแบบเปลือกร่อนๆได้
เป็นไง
น้องมีกล้าม แน่นเด้งและหวาน
ปลาจระเม็ดนะคะ สัมผัสในการจิ้มลงไปเนี่ย ช่างนุ่มอย่างกับสำลี
สำลีเลยเหรอเวอร์จัง
ขาวนุ่มอ่ะ
อืม สด เปรี้ยวแกงส้มแบบละมุนมันไม่ใช่แกงส้มภาคใต้แบบกินแล้วแบบตาหยีอ่ะ อิ่มแล้ว ได้เวลามารู้จักโรงรับจำนำปูแห่งเดียวในประเทศไทยของลุงเช็คแล้วค่ะ
ของของลุงเป็นโรงรับจำนำปู
อ๋อ ไม่เรียกว่าธนาคารมันต่างกันยังไงอะคะ
มันมันก็วิธีทำเหมือนกัน แต่ว่า <coughs> หัวคิดของพวกเรานะคือว่าชาวประมงพื้นบ้านเขาเป็นคนจน
อ๋อ
เขาจะไม่มีเงินไปขวาก
อ๋อ
มีแต่จำนำอย่างเดียว <laughs> หรือคือก็ ตั้งไปโรงรับจำนำปู มีแห่งเดียวในประเทศไทย ที่อื่นเขาเป็นธนาคาร ธนาคารปูอ่ะเขาได้ปูไข่นอกกระดองมา เอามาขวาปุ๊บ พอปูตลาดไข่ เขาเอาปูคืนไป แต่โรงรับจำนำปูเนี่ยคุณเอาปูไข่นอกกระดองมาหนึ่งตัว จำนำเลยตัวละยี่สิบบาท ถ้าคุณจะไถ่คืน คุณเสียยี่สิบเอ็ดบาทหนึ่งบาทเข้ากลุ่ม แล้วคุณเอาปูคืนไปแล้วต่างคืนมายี่สิบเอ็ดบาท โดยมากเขาจะปล่อยให้หลุดจำนำหมด พอปูสลัดไข่เรียบร้อย เมื่อเขาไม่ไถ่ใช่ไหม ลงกับปูเนี่ยไปขาย ที่หลัดสลัดไข่แล้วนะ เพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนั้นนะ ลงไม่มีเงินไปให้ก็ดอกสิบตัวสองร้อยนะวันหนึ่งสี่ห้าร้อยลงไม่มีเงิน ต้องเอาเงินตัวนั้นแหละมาหมุนข้าวควายที่พอเลยเลี้ยงตัวเขารอดเลย ลุงไม่ต้องพักพักทุนเองเลย
ก็คือชาวประมงที่เอาปูมาให้ก็อยู่ได้ ลุงก็อยู่ได้
ได้อ่า
ในขณะที่ก็ได้ช่วยอนุรักษ์ไปด้วย
ใช่เมื่อก่อนลุงก็หากินแบบ หากินแบบล้างผลาญเหมือนกันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างกินหมด พอมาทำตรงนี้เขา เริ่มมันมีจิตจะนึกขึ้นมา นี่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 
นี่นี่
นี่
ต้องรอเขาเขี่ยออกหมดก่อน
อ่านี่ไข่ดำแล้วเนี่ยไข่มันจะมีอยู่สามสีระยะใช่ไหม สีเหลือง แล้วก็มาสีเทาแล้วมาสีดำ นี่นี่เริ่มเริ่มเทายังไม่ดำเท่าไหร่เนี่ยปูตัวใหญ่แบบเนี้ยประมงก็มาบอกว่าประมาณเก้าแสนตัว ต่อหนึ่งแม่ถ้าตัวเล็กก็มาเจ็ดแสนแล้วลุงก็ถามว่าอัตรารอดมันกี่เปอร์เซ็นต์ได้ เพราะว่าประมาณสักสองเปอร์เซ็นต์หรือสามเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวคืนนี้น่าจะเกลี่ยแล้ว
ก็คือเราช่วยแม่ปูแค่ไม่กี่ตัวเราได้ลูกปูเต็มไปหมดเลย
ได้เต็มหมด มันได้ผลจริงๆด้วย
แล้วพรุ่งนี้คุณลุงไปขึ้นเรือ Rainbow Warrior ป่ะคะ
ลงพรุ่งนี้ไปสัมมนาที่ในเรือ
ถือว่าเป็นงานใหญ่เลยป่ะคะ
เป็นงานใหญ่เลยงานนี้งานใหญ่เลยงานระดับระดับโลกไม่ใช่ระดับประเทศนะระดับโลกเลยเนี่ย
เราตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้น
โอเคค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูขึ้นเรือไปฟังด้วย
อ่า
วันนี้ค่ะทั้งผู้ใหญ่ชายลุงเช็คและคนเท่แห่งท้องทะเลใต้คนอื่นๆจะไปรวมตัวกันบนเรือ Rainbow Warrior เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเรื่องอนุรักษ์ท้องทะเลค่ะ
Rainbow Warrior
หูได้เห็นใกล้ๆก็ยิ่งตื่นเต้นยังกับเรือในเรื่อง One Piece เลย เรือ Rainbow Warrior ก็คือออฟฟิศสาขาท้องทะเลของ Greenpeace นั่นเองค่ะที่เขาจะย้ายที่ทำงานรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมไปเรื่อยๆตามน่านน้ำทะเลต่างๆงานรณรงค์ของเขานะคะก็มีตั้งแต่เรื่องมลพิษพลาสติกพลังงานไปจนถึงการศึกษาทรัพยากรในท้องทะเลเพื่อเก็บเป็นข้อมูลช่วยสนับสนุนนักอนุรักษ์ท้องถิ่นค่ะ รวมถึงงานบูบูอย่างการนั่งเรือออกไปประท้วงและการขวางการล่าวาฬด้วยเนี่ยอย่างเท่ลูฟี่ก็ลูฟี่เถอะ
อ๋อ นี่คือไป rescue น้องคนนี้ใน moment นี้เลย
ใช่ อันนี้เป็นภาพ iconic เพราะว่าการขวางการล่าวาฬนี่ก็เป็นหนึ่งใน iconic campaign ของ Greenpeace นะ
ไฮไลท์มาแล้วค่ะ ถึงเวลาไปฟังคนเท่แห่งท้องทะเลใต้เขาเมาส์กันแล้วงานนี้ตัวตึงเพียบ
ต้นเหตุก็คือคนร่างกฎหมายคนร่างพรบของกรมประมง ทุนเป็นผู้ร่างหมดเลยทีนี้พอย่นเขตทะเลชายฝั่งให้เหลือน้อยที่สุดพื้นที่ไข่แดงที่เหมาะสำหรับการฟักตัวของสัตว์น้ำวัยอ่อนก็เหลือน้อย ที่สัพพีที่ชุมพรที่เกาะล้านเป็ดล้านไก่ที่เกาะง่ามมีอะไรไหมมีฉลามวาฬมีปูด้าเนี่ยพี่น้องชาวประมงวิ่งออกเจอทุกวัน ทีนี้การย่นเขตทะเลชายฝั่งเนี่ยให้เหลือน้อยเต็มที่เนี่ยเรือประมงพาณิชย์ซึ่งเรือเป็นเครื่องมือหนักเนี่ยก็จะทำประมง ใกล้ฝั่งพอใกล้ฝั่งเนี่ยสัตว์น้ำพวกนี้ที่เป็นเสน่ห์ของการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะไม่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชุมพรถามว่านักท่องเที่ยวที่ไหนมันจะมา ขอบคุณครับ
ขอต่อเรื่อง อวนข้อปากตัก รู้ไหมปีนี้ที่รัฐบาลเปิดให้ขึ้นทะเบียนอะ ของปลาทิวร้อยกว่าลำอำเภอเมืองอีกร้อยกว่าลำ แล้วยังประจวบบางสะพานอีกเท่าไหร่ แล้วเพื่อเราจะอยู่อย่างไร ลูกหมึก ตัวเล็กๆลูกอินทรีปลาเศรษฐกิจทุกอย่างมาติดมาหมดเพราะอวนเขาเหมือนกันเขาเรียกว่ามุ้งเลยอะตาทีทีแบบนี้เป็นห่วงอนาคตข้างหน้าถ้าปล่อยให้อวนก็ปลากระตักปลาเล็กๆเข้ามาต่อไปมันก็หมดเลย
ลุงเช็คสู้ๆค่ะ
ผมว่า ความอ่อนแอมันจะกลับมามาที่เรานะถ้าเรารวมตัวกันไม่ได้ แต่ถ้าเรา รวมตัวกันให้ดี รวมตัวกันทั้งชายฝั่งเลยทั้งหมดเลยทั้งควนป่านาเลยเนี่ย ผมว่าคนเราเนี่ยมันมากกว่ารัฐบาลนะครับเราคือประชาชนนะครับ
ผมถามคนในวงนี้ก็แล้วกัน น้ำหนักคุณกี่วันคุณตอบผมได้ไหม อายุคุณกี่กิโลเนี่ยคุณตอบผมได้ไหม แต่ว่ากรมประมงไทยตอบถูกนะครับ อ่าคุณทำเรื่องง่ายให้เป็นยากคุณทำเรื่องยากให้เป็นง่ายแล้วแล้วคุณเอาเอาหัวมาไว้ตรงตูดเอาตูดไปไว้ตรงหัวเนี่ย ผมว่ามันมันกระไรอยู่
ชนชั้นนำในสังคมเนี่ยมองประชาชนเป็น เป็นแบบเดียวกันกับที่เพลงผู้ใหญ่ดีที่ของประชุมบอกสุกรเป็นหมาเป็นไก่เป็นแมวก็ก็ได้คือเขามองแบบนั้นแต่ว่าหารู้ไหมโลกยุคนี้ไม่ใช่แล้วนะ ชาวบ้านเองมีความรู้มีเครื่องมือเข้าถึงข้อมูลได้เยอะ ขึ้นกว่าเมื่อ หลายสิบปีแต่รัฐยังมองชาวบ้านแบบนี้แล้วเขาก็ใช้ภาพการมองแบบนี้ในการ กำหนด นโยบายเอาเข้าจริงๆอ่ะมันต้องเปลี่ยนวิธีคิดในการมองใหม่ว่าชาวบ้านไม่ใช่เขาไม่มีความรู้เขามีความรู้เพราะเขาอยู่กับทะเลเขารู้อยู่ว่าต้องดูแลพื้นที่ทางทะเลของเขายังไงดูแลชายหาดอย่างไรอะไรเงี้ย
เป็นไงคะแต่ละคนอย่างหรอยเผ็ดยิ่งกว่าแกงส้มใต้อีก สำหรับววสองคนนะคะรู้สึกว่าได้เติมไฟจากบทสนทนาบนเรือมากๆเลยว่าในฐานะผู้บริโภคเราจะช่วยคนเท่เหล่านี้รักษาท้องทะเลไว้ได้ยังไงเราต้องเลือกกินยังไงที่อร่อยด้วยแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วย
สลัดไข่หมดแล้ว
สลัดไข่หมดแล้วตัวนี้ประมาณเก้าแสนนะ
เก้าแสนตัว
เพราะแม่เขาใหญ่
ภารกิจกินปูอย่างยั่งยืนของเรายังไม่จบ mission นี้จะ complete ไม่ได้ถ้าเรายังไม่ได้ปล่อยลูกปูแว้นไปเลยค่ะลุงเช็ค
มาปล่อยลูกปูกันเร็ว
มีลูกปูไม่ลูกปูอยู่นี่
เห็นไหมตัวเล็กๆอ่ะ
ฝุ่นเม็ดเม็ด
เก้าแสนตัวนะ
ฮะ
นี่ ตัวใหญ่มาก คือเรา ไปเจอปูไข่เราไม่ซื้อกิน ปูเล็กเราก็ไม่จับกินเราจะกินแต่ตัวใหญ่ๆแบบนี้ทะเลจะยั่งยืนเพื่อหลานๆเล็กๆแบบนี้จะได้กินปูตลอดถ้าไม่มีใครทำแบบนี้ปูมันก็หมดทะเลกัน
ชอบกินปูไหมชอบ
ต้องช่วยอนุรักษ์กัน
หนึ่งสองสาม
เออ